ดีพอ
เขาดีพอเขาดีพอเราก็เลยต้องมาหาเขาในวันนี้
อันนี้เป็นเคสที่ไม่ดีเกี่ยวกับรถไฟฟ้าเลยเราไม่เคยคิดว่าเราจะเจอ
อะไร นะ
แค่กุญแจก็กินขาด
นะครับแต่ที่น่าสนใจก็คือ
สวัสดีครับเพื่อนคาซ่าครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พาแม่ออยมารับรถครับ
มาทำโอน
เราจะโอนรถคันนี้นะฮะจากที่เป็นของแม่ออยให้แม่ออยไปขับคันนี้แทนรถเรา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
อย่างวะ
ไม่หรอกมานี่มานี่
สวย
นี่คือรถ
สีอะไร สีเดียวกัน
คือดูเทียบสีก่อน ดูเทียบสีก่อน ที่จองคันนี้เพราะว่าเฮ้ยสีมันได้แต่ตอนแรกอะเราไม่ได้เคยเอามาจอดเทียบกันไง
นะ ก็เห็นแต่ในรูป
เราก็คิดว่ามันใกล้เคียงนะแต่จริงๆมันก็อันนี้ก็เข้มขึ้นมาหน่อยนึง
อ่า
อันนี้ก็จะออกเขาเรียกว่าเหลืองของเขานะแต่บาง
ฉ่ำ มันอาจจะเหมือนกับว่ามิติมันจะไม่เหมือนกันแต่ออยว่าเนื้อสีมันใกล้เคียงกันแต่ว่ามิติของรถอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้บางส่วนมันจางบางส่วนมันอาจจะแบบไม่ได้สดอะไรเงี้ยประมาณนั้น
โทนเดียวกัน คือเดี๋ยวจะเอามาจอดเทียบกันนะเพราะว่ามีคนชอบบอกว่าเฮ้ยมันเหมือนURUSเลยนะจริงๆอ่ะมันมีเรื่องเล่าว่าทำไมถึงซื้อคันนี้อ่ะเดี๋ยวจอดรถเทียบกันก่อนดีกว่านะแล้วเดี๋ยวมาอธิบายเหตุผลว่าทำไมเราซื้อคันนี้ไป อ่ะ
ท่านผู้ชมเตรียมปากกาขึ้นมานะคะแล้วก็วงนะว่าสองคันนี้ไม่เหมือนกันตรงไหนแล้วก็ วงเลยนะ
มันเหมือนเหรอ
ก็ไม่เหมือนแต่ว่าก็คือออยเข้าใจว่าแบบว่าความสีด้วยแหละใช่ไหมแล้วก็รูปความเป็น SUV ที่แบบว่า
โอเค
ลูกนั่งได้เยอะนี่ไง
เรามาบอกอันนี้ก่อนดีกว่าว่าเหตุผลทำไมเราถึงซื้อคันนี้เพิ่มอีกคัน
บอกว่าออยขับรถไปส่งลูกไงก็อยู่แต่ในเมือง
เราได้มีการปลดประจำการรถไป2คันก็คือ BM Series 5ฮะ
อ่า
520D นะใช้ดีมากประหยัดทุกอย่างแต่ว่าถึงเวลาเราชอบเปลี่ยนรถเร็วอ่ะ 2-3 ปีเราก็เปลี่ยนก็เลยเปลี่ยนไปก็มาได้ BYD Seal เข้ามาแทน
อ่าฮะ
ทีนี้เราก็ยังมีรถตู้อยู่2คันไงแล้วเราก็ปลดประจำการไปคันหนึ่งเอาผ่านไปก่อนแล้วเราก็เลยเหลือโควต้าไงทีเนี้ยโควต้าเนี่ยตอนนี้เราใช้ในเมืองเราไม่ค่อยได้ออกต่างจังหวัดเลยก็เลยเอาตัวนี้เข้ามาประจำการเพราะว่าอะไรเพราะว่าสิ่งที่ออยบอก
ค่ะ ออยขับรถรับลูกแล้วก็อยู่แค่ในกรุงเทพแล้วก็ระยะทางที่ใช้เป็นประจำแล้วก็ไทม์ไลน์เดิมๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ครับ คือเหตุผลแรกเลยอ่ะเพราะว่าเราได้ลองใช้ BYD Seal ไปแล้ว
ใช่
ซึ่ง Seal เนี่ยบอกว่าตอบโจทย์ไหมตอบโจทย์นะเพราะว่าเขาวิ่งได้650กิโลคือเป็นตัวกลาง
ค่ะ
แล้วที่สำคัญเนี่ยคือมันมีเคสหนึ่งนะอันนี้เป็นเคสที่ไม่ดีเกี่ยวกับรถไฟฟ้าเลยอันนี้คือข้อเสียของรถไฟฟ้าเลย
ยังไง คุณไปทำอะไร
ที่เราไม่เคยคิดว่าเราจะเจอ วันนั้นเนี่ยก่อนหน้าที่จะใช้รถ1วันเนี่ยคุณอังคณาเนี่ยก็มีการขับรถคันนี้นะฮะ
ก็ขับรถไปทำงาน
ไปดูงานที่แหลมฉบังไปกลับเลยนะฮะแบตเตอรี่กลับมาเนี่ยเหลือประมาณ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะกลับมาแล้วก็เสียบปลั๊กชาร์จแต่ด้วยความสะเพร่าของผมแหละมันดึกกลับมาค่ำมากวันนั้นก็อาจจะแบบรีบเข้าบ้านเสียบปุ๊บก็เดินเข้าบ้านเลยปรากฏว่ามันไม่ได้ชาร์จครับซึ่งเราไม่รู้แล้ววันรุ่งขึ้นเราก็มีภารกิจเดิมนั่นแหละที่จะต้องไปแหลมฉบังปรากฏว่าขึ้นรถไปขึ้นทางด่วนเรียบร้อยอยู่บนทางด่วนพระราม 9แล้วเราต้องไปอ่ะเฮ้ยแบตเหลืออยู่ 42%
ขับยังไงอะ โหลดเต็มที่ 4คน
แล้วไป โหลดคนด้วยแล้วเราต้องไปแหลมฉบังปรากฏว่ามันไปถึงเหลือที่ท่าเรือแล้วไปถึงที่ท่าเรือเหลือ 17% มันก็เลยเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยมันไม่ได้ยืดหยุ่นนะสำหรับรถไฟฟ้า
ค่ะ
เพราะอะไรรู้ไหมพอเราไปที่ท่าเรือเสร็จเนี่ยเราต้องมีนัดต่อแล้วเราอ่ะต้องชาร์จแบตแน่ซึ่งประสบการณ์คือเราไม่เคยมีข้อมูลในการชาร์จปั๊มนอกสถานที่เลยเราชาร์จแต่บ้านอย่างเดียวสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันวุ่นวายมากครับเพราะว่าเราไปคุยงานเสร็จแล้วเราต้องไปต่อตอนเที่ยงตอนบ่ายไม่ได้ครับจบเลยนะงาน late แล้วเราก็ไปหาที่ชาร์จต่อโหลดแอปนู่นนี่นั่นวนหาปั๊มประมาณ2ปั๊มถึงจะได้ชาร์จนะไปถึง BQ รอเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่สะดวกสบายสำหรับคนที่กระทันหันหรือไม่ได้วางแผนไว้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดคุณใช้รถไฟฟ้าคุณต้องมีระยะทางที่ชัดเจนนะอันนี้คือประสบการณ์ที่เราจะเตือนคุณไว้ว่าถ้าคุณจะซื้อรถไฟฟ้าคุณต้องเจอแบบนี้แน่นอน
เข้ามาที่ตัวดีพร้อม
ดีพร้อม
อะไรดีพอหรือดีพร้อม
ดีพอ
เขาดีพอเขาดีพอเราก็เลยต้องมาหาเขาในวันนี้นะคะ
ไปดูที่รถดีกว่าให้คุณออยดูที่รถคุณออยเคยเห็นกุญแจยังฮะ
บ้าจริง เหมือนกับระดับเครื่องสำอางเหมือนอนาคตมันล้ำมากเลยอ่ะตรงนี้เหมือนกับตรงเนี้ยไอออนแมนป่ะถ้าเรามาปักไว้ตรงเนี้ยเขาก็จะเป็นแบบว่าชาร์จพลังเป็นไอออนแมนได้นะถ้าเกิดคุณไปทำคลิปแล้วก็ใส่เป็นไอออนแมนให้เขา
ชาร์จพลัง
จาวิสว่าไงจาวิส
พร้อมพร้อม
พร้อมดีพอนะ
ดีพอ
ล้ำมากเลยอ่ะ น่ะ
แค่กุญแจก็กินขาดอ่ะเปิดสิครับ เปิดได้แล้วปลดล็อกได้เลย
ฝาเปิดไอเนี้ยด้ามจับเหมือนเลยนะ ด้ามจับ
ใช่
ก็คือต้องผลักเข้าไปแล้วก็แบบแต่ก็ยังมีรูกุญแจอยู่ด้วย
ใช่ ก็คือไว้เวลาฉุกเฉินเนี่ยครับ
อ๋อเอ็ม
ก็สามารถใช้กุญแจขันได้นะ
ค่ะ โอเค
แล้วกระจกดูดิมันเป็น2ชั้นนะกันเสียงกันลมนะฮะแล้วก็
ค่ะ
นี่ เนี่ย ชอบ SUV อ่ะแล้วก็อยากจะมี SUV ไฟฟ้าเพราะว่า SUV มันดูแบบสบายอ่ะ
เอาว่าวิสัยทัศน์ต่างๆนะก็เราก็จะมองเห็นรถคันข้างหน้าได้สูงขึ้น
นี่ รถเขาเปิดแอร์รอเราแล้วอ่ะ
จริงป่ะ
เราคิดว่ารถเขาดับเครื่องอยู่นะจริงๆเขาติดแอร์รอเราอยู่แล้วเนี่ย
ฉลาดมาก
ข้อดีของรถไฟฟ้าคือฉลาดขึ้นเยอะคุณดอยลองนั่งดูสิครับ เหลืออย่างเดียวนะประตูดูด เนี่ยมันไม่ดูดนะเดี๋ยวผมจะไปหาชุดแต่งประตูดูดนะแล้วก็เดี๋ยวจะไปตัดเส้นดำเงาให้สวยๆเลยเนี่ยตรงนี้มันดำเงาเห็นปะตรงนี้ดำเงาแล้วเดี๋ยวจะไปตัดตรงนี้น่าจะทำได้ให้มันดำเงาเดี๋ยวให้มันดูดุเหมือน URUS แบบคันนู้นนะ เป็นไงครับนั่งแล้วสบายไหมครับคุณผู้หญิง
เหมาะกับพี่ต้นมากเลย
เหมาะกับคุณมากกว่า
แต่จริงๆที่บ้านก็แย่งกันขับรถไฟฟ้านะ
ชอบตอนนี้
เพราะว่ามันประหยัดอะแล้วก็ นั่นแหละพอคำนวณกิโลต่อกิโลเมตรแล้วเราก็เลยรู้ว่าเออเราน่าจะเอาคันไหนไป
ค่อนข้างประหยัดค่อนข้างประหยัด
ใช่แล้วก็ไปได้ทุกที่อ่ะแล้วก็ที่สำคัญเงียบ
โคตรเงียบ
<laughs> มาอย่างล่องหน
คือยามที่บ้านเราอ่ะเขาจะไม่รู้ตัวว่าเราไปรอเขาเปิดไม้กั้นบางทีเขาหลับยามเนี่ยเขาไม่รู้เรื่องเลยนะว่ารถเรามา
ข้างในค่ะ
ฟังก์ชันการใช้งานคือครบให้ดูฟังก์ชันต่างๆอ่ะ
พอเราเข้าไปนั่งปุ๊บเนี่ยเขาก็จะบอกเลยเมื่อกี้ออยขยับที่นั่งซ้ายขวาของออยปุ๊บปุ๊บมันก็จะบอกเลยว่าแบบ
อ๋อใช่ใช่ใช่ บอกเลย
เออฝั่งออยมีการทำอะไรเกิดขึ้นมาแล้วก็บันทึกตำแหน่งที่นั่ง
อ่า ใช่
ทั้งคนขับแล้วก็คนนั่งข้างได้ด้วยเหรอ
คือเขาจะเมมผ่านกับเหมือนบลูทูธอะโทรศัพท์ได้นะถ้าจำไม่ผิด
จริงป่ะ คุณนี่มันดีมากเลยนะว่ามันสามารถเมมบันทึกที่นั่งของผู้โดยสารด้านข้างได้เพราะเราจะรู้ว่าเรานั่งมุมไหนองศาไหนแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่มันไม่ใช่องศาเดิมของมันเนี่ยแสดงว่ามันต้องมี
ใช่ใช่
something
something อีกแล้ว
ขึ้นมา
เราจะกดปุ่มหนึ่งครั้งสั้นๆว่าเราจะทำอะไรนะ
ดีพอ
เลื่อนจอ
เราต้องเรียกเขาดีพอป่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ดีพอ นี่เรานะ ฟังเสียงเรานะ
เดี๋ยวเขาจะตัดไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ยมีแค่กูทำอะไรเนี่ย เราจะหันจอไงวะเมื่อกี้ลืม
ไม่ได้ใช่ไหม
อ๋อ ไหนๆก็อธิบายไม่ถูกครับเดี๋ยวให้คุณอาร์ตมาอธิบายเลย
ในส่วนของตัวหลังพวงมาลัยนะครับ ฝั่งขวามือของพี่ก็จะเป็นตัวตำแหน่งเกียร์นะครับ ไว้เวลาที่เราต้องการที่จะเดินหน้าหรือถอยหลังนะครับ ถ้าเราดึงลงมานะครับ ก็จะเป็น D drive นะครับผมถ้าเราดันขึ้นก็จะเป็นถอยหลัง ส่วนปุ่มสีเงินเงินก็จะเป็น parking brake นะครับ ส่วนซ้ายมือตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวไฟเลี้ยวด้านซ้ายและด้านขวา แล้วก็ที่ตัวฉีดล้างกระจกนะครับ ส่วนที่พวงมาลัยก็จะมีระบบ multifunction พร้อมกับปุ่ม 360 องศา หรือว่ากล้องรอบคันนั่นเองนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะเลือกดูกล้องรอบคันก็กดไปที่ 360 องศานะครับ ฝั่งขวามือก็จะเป็น multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงที่พวงมาลัยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งปุ่มที่น่าสนใจคือ ตรงนี้ครับเป็น Favorite นะครับ1และ 2 สามารถที่จะปรับได้นะครับ ว่าเราจะใช้ฟังก์ชันอะไรนะครับ อย่างอันนี้เราก็ ตั้งเป็น ปรับหน้าจอให้หันกับผู้โดยสารนะครับ หรือว่าเราจะกด1ครั้งนะครับ ให้หน้าจอกลับมาที่ตรงกลางก็ได้นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่น่าสนใจมากๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอนะครับ ตรงนี้ก็จะมีหลายอย่างเลยนะครับ แต่ก็ ใช้งานง่ายเพราะว่าจะมีตัว shortcut เข้ามาตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการเปิดปิดไฟหน้า auto high beam นะครับเปิด Wi-Fi Bluetooth การปิด AR HUD ต่างๆนะครับ
ค่ะ
ฟังก์ชันทุกอย่างนะครับจะรวบรวมนะครับขมวดมาเก็บไว้ที่ตรงนี้ทั้งหมด เพราะนั้นเวลาที่พี่ใช้จะไม่ต้องกังวลเลยว่าจะต้องมาเข้าปุ่มไหนอะไรยังไงบ้างนะครับส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวปรับ
ค่ะ แอร์ค่ะ
อุณหภูมิ สำหรับแอร์ด้านซ้ายและขวานะครับด้านใน
ค่ะ แรงลง
พอเข้ามาด้านในก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับสามารถที่จะปรับทิศทางลมแบบอัจฉริยะก็ได้นะครับถ้าเราต้องการที่จะปิดช่องลมแอร์นะครับแล้วก็กดไปแบบนี้2ครั้ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับตัวนี้มันก็จะหยุดนะครับ
อ๋อ เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
ถ้าเราจะปรับก็ปรับตรงนี้ไอ้ตรงนี้มันน่าสนใจที่ทางลมอัจฉริยะครับก็คือว่ามันจะปรับตามความร้อนภายในห้องโดยสาร
ครับ
นะครับถ้าตรงไหนมีความร้อนมันก็จะปรับเข้าหาทำให้อุณหภูมิภายในรถเนี่ยเย็นเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็จะมี
อืมเจ๋งดี
เบาะลม นะครับเป่าลมทั้ง2ตัวเลยนะครับถ้านั่ง
ให้สองตัวนั้น
ใช่ครับถ้านั่งสักระยะหนึ่งก็จะรู้สึกว่ามีลมเย็นๆออกมาจากด้านหลังนะครับแล้วก็สามารถที่จะปรับเป็น Air Auto ได้ด้วย
ค่ะ
ฟีเจอร์หลักๆก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโหมดการขับขี่นะครับก็จะมีอยู่3โหมดเป็นโหมด Eco โหมด Comfort แล้วก็โหมด Sport นะครับผมอันนี้จะแตกต่างกันก็คือในเรื่องของระบบ
ค่ะ
Regen นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นโหมดของการเล่นเพลงนะครับโดยใช้การสั่งงานผ่านท่าทางหรือผ่านเสียงก็ได้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็น
ค่ะ
average ค่าเฉลี่ยนะครับกับเปอร์เซ็นต์ ของแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ระยะทางในการวิ่งนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นแรงดันของลมยางนะครับ
ค่ะ โอเค
อันนี้ที่จะโชว์อยู่ตลอดเวลาแล้วก็อีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจก็คือ ตัวนี้ครับ การเชื่อมต่อเข้าแอปพลิเคชันนะครับสำหรับตัวรถนะครับนะเวลาถ้าพี่เชื่อมต่อไปปุ๊บพี่ก็จะผูกเลยว่าอันนี้เป็นรถของพี่เวลาพี่เดินเข้ามาปุ๊บประตูมันก็จะ unlock ให้อัตโนมัติโดยผ่านบลูทูธ
อ๋อ
นะครับ
อืมเชื่อมได้กี่เครื่องครับคุณนัท
ณตอนนี้คือ1เครื่องก่อนนะครับณตอนนี้คือ1เครื่องนะครับ
อ๋อ เอาเครื่องใครดีอ่ะ
ประมาณนี้แต่ของพี่ต้นก็ถือเป็นกุญแจก็ได้นะ
อ่าใช่ใช่
กุญแจก็ได้นะครับโหมดฟังก์ชันหลักๆก็จะมีประมาณนี้อย่างอื่นก็เหมือนรถสันดาปทั่วไปเลยครับไล่ฝ้าหน้าไล่ฝ้าหลังอากาศหมุนเวียนในรถนะครับแต่ที่น่าสนใจก็คือตัวนี้ครับเป็นโหมดสถานการณ์ นะครับสามารถที่จะเลือกโหมดได้ในกรณีที่สมมุติว่าเราไปจอดรอรับลูกนะครับลูกเรียนพิเศษนะครับเราต้องการที่จะพักผ่อนนอนหลับงีบสักแป๊บหนึ่งเรากดโหมดนี้ปุ๊บเบาะจะปรับองศาเป็นการเอนนอนให้อัตโนมัติ
ค่ะ
อ
นะครับพร้อมกับมีเสียงกล่อมความบันเทิงด้วย
ืม
ว่า
แล้วสามารถที่จะตั้งนาฬิกาปลุกได้อย่างสมมุติว่าลูกเลิก4 โมงเย็นนะครับพี่ก็ตั้งไว้เลย4 โมงเย็นให้ปลุกก็จะมีเสียงนาฬิกาปลุกให้นะครับผมแล้วก็จะเป็นโหมดอื่นๆก็จะเป็นโหมดสูบบุหรี่โหมด
อืม
camping นะครับโหมด baby care อันนี้ก็เวลาที่เรามีน้องๆอยู่ในรถนะครับเราสามารถที่จะถ่ายทอดนะครับวิดีโอนะครับจากตัวรถขึ้นคลาวด์แล้วสามารถดูผ่านแอปได้นะครับแต่ณอันเนี้ยณตอนนี้ครับมันต้องยืนยันการใช้สิทธิ์ก่อนนะครับเพราะว่าอันนี้ต้องได้รับการยืนยันจากเจ้าของก่อนนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
นะทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการสั่งงานด้วยเสียงนะครับหรือว่าท่าทางหรือว่าวิดีโอภายในรถทุกอย่างจะต้องผ่านการยืนยันจากเจ้าของทั้งหมดนะครับ
โอเควันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณนะฮะทาง Deepal Jinmotor นะฮะที่ดูแลเรานะครับก็ต้องบอกว่ารถช่วงเนี้ย มีลงหลายคันมากนะครับ อย่างสีเราอ่ะมีแค่2คันมั้งเราก็ไม่รู้ว่าคิวเราได้เมื่อไหร่เนาะแต่ว่าบางที่เนี่ยบางทีคิวอ่ะภายในอาจจะเป็นสีนึงคือบางทีสีเหลืองใช่แต่ข้างในอาจจะเป็นสีดำบางคนจองสีส้มก็คิดว่ามันมาแต่บางทีมันอาจจะยังไม่มาก็ได้ แล้วรถศูนย์เขาก็แจ้งมาว่าคือเฮ้ยผมก็เห็นว่าบางคันทำไมเขารับตั้งแต่วันแรกๆเขาบอกว่าคือศูนย์ไม่รู้หรอกว่ารถสีไหนมันจะลงภายในจะเป็นสีไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เรียงตามคิวเพราะฉะนั้นบางทีก็อาจจะมีลูกค้าที่แบบไม่เข้าใจแล้วก็เฮ้ยทำไมเรา VIP หรือเปล่าอะไรเงี้ยเราไม่ได้นะครับเราก็จองตั้งแต่วันแรกอ่ะวันแรกที่เขาเปิดราคาภายในชั่วโมงแรกไม่ถึงชั่วโมงไปรอจองที่งาน Motor Expo แล้วก็รีบได้ซึ่งเราก็ไม่ได้ได้ก่อนเขานะเขามีคนอื่นได้กันไปตั้งเยอะแยะแล้ว แต่เราก็ตามเขาแหละครับยังไงก็ได้หมดนะฮะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทาง Deepal Jinmotor ด้วยนะครับเดี๋ยวไปเคลียร์ตังค์ก่อนนะครับผมกับแม่ออยเดี๋ยวไปลองใช้ดูแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวอีกทีว่า แม่ออยใช้แล้วถูกใจหรือเปล่า